สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะมาดูเป็น MV เพลงของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะเอิร์ธมิกร้องเพลงคู่กันมีซิงเกิลคู่กันอีกแล้วนะคะก่อนหน้านั้นก็คือจะมีเพลงเพิ่งรู้ Never Knew นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีซิงเกิลที่ 2 แล้วที่ร้องคู่กันก็คือไม่ไกลหัวใจ Closer นั่นเองซึ่งทั้งสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงประกอบซีรีส์พินัยกรรมกามเทพนั่นเองนะคะสำหรับพินัยกรรมกามเทพเมื่อวานนี้จะเป็นตอนแรกที่เขา on air ผ่านทางช่องทางของ GMM 25 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะก็คือ on air จบไปเรียบร้อยแล้วผ่านทางแอปของ Disney Plus Hotstar นั่นเอง แต่มาในครั้งนี้ก็คือเขาก็จะ on ทางทีวีเนาะทาง GMM 25 ซึ่งเท่าที่ตามอ่านทีมงานเขาพิมพ์ไว้เขาทวิตเอาไว้เนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าจะได้มีการปรับแก้ในเรื่องของโทนสีแล้วก็การตัดต่อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะไม่เหมือนเดิมสำหรับสิ่งที่ on air ผ่านทาง GMM 25 นะคะแต่วันนี้สิ่งที่เราจะดูกันก็คือเป็น MV เพลงของพี่เอิร์ธมิกนะคะ ซึ่งเห็น teaser มาบ้างแล้ว ว่าน่ารักสดใสมากๆเลย feel แบบดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เพิ่งรู้เนี่ยเพลงนี้ก็จะเป็นเน้นอารมณ์เนาะเน้นความรู้สึกว่าเพิ่งรู้ว่ารักเป็นยังไงนะคะ แต่ในครั้งนี้คือไม่ไกลหัวใจ ก็อาจจะแบบว่าค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ต้องการตามหาเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลจากหัวใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู MV กันเลยดีกว่าค่ะ
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ ความรักยังหาไม่เจอ ลองไหมทางมีแค่ฉันเธอ
อุ๊ย
ออกเดินทางไปด้วยกัน
ดี มุมนี้ดี
ในเส้นทางที่มีแค่เรา ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางคำตอบยังมี ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่
สดใส อุ้ยน่ารัก
คว้า ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
ได้เข้าใจ
อุ้ยน้องมิงยิ้มน่ารักมากเมื่อกี้ยิ้มแบบ
ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
มองเห็นชัดเจนแล้วในที่สุด
อุ้ย ศพละหนึ่ง
ความรักที่เคยหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ที่ข้างกายกันเมื่อฉันมีเธอ เกิดเป็นความทรงจำใหม่จนได้พบได้เจอหัวใจ
อุ้ย อุ้ยชอบลูกคอพี่เอิร์ธมาก
ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง
กอดสักทีเถอะ
สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ปลายทางคำตอ
เฮ้ยน่ารักทำไมน้องมิก
ให้เราได้เรียนรู้
ดูสวยอ่ะ
การเดินทางที่สองหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
อุ้ย คือหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกลแล้วก็เหล่ตามองข้างๆพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
อาจไม่เห็นในตรงที่เดิม
ไม่ไกลแค่หันมาเจอ
แค่นี้ที่ฉันมีเธอก็พอแล้ว
เพลงนี้เหมาะกับเสียงน้องมิกอะ
ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สองหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่า
อุ้ยพี่เอิร์ธยิ้มดีมาก
ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
คือชอบเพลงนี้อะ
เข้าใจ
ฟังแล้วมีความสุข
ที่แท้อยู่ไม่ไกล
เออ
ไม่เห็นในตรงที่เดิม ไม่ไกลแค่หันมาเจอ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
น่ารักมาก จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับซิงเกิลที่2นะคะ MV เพลง ไม่ไกลหัวใจ Closer นะคะที่พี่เอิร์ธน้องมิกเขาได้มีซิงเกิลคู่กันอีกเพลงหนึ่งนะคะเพลงนี้คือน่ารัก มากๆเลยนะฟังแล้วก็คือ happy แบบมีความสุขมากๆเลย ฟังแล้ว feel แบบ <laughs> feel แล้วแบบเหมือนอยากไปเที่ยวกับสองคนนี้น่าจะแบบไปแล้วน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะแล้วพี่เอิร์ธน้องมิกก็คือแบบ คือดีน้องมิกก็ feel แบบ อย่าว่ากันนะคือเรารู้สึกว่าในนี้น้องมิกคือดูสวยมากๆเลยสวยแล้วก็สดใสแล้วก็เสียงอ่ะเข้ากับเพลงเสียงของน้องมิกก็เข้ากับเพลงเท่าที่เราสังเกตเรารู้สึกว่าน้องมิกก็จะเข้ากับเพลงเร็วเสียงของน้องมิกจะเหมาะกับเพลงเร็วอะไรเงี้ยแต่เสียงของพี่เอิร์ธอ่ะเหมือนจะเหมาะกับเพลงที่มันช้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีทั้งคู่เลยนะคะเราก็ชอบทั้งคู่เลยฟังแล้วก็แบบเฮ้ยมัน happy มันมีความสุขจริงๆนะ happy มากมีความสุขมากๆเลยเพลงนี้คือไม่อะไรอะ feel good อย่างเดียวฟังแล้วก็คือแบบ เหมือนวันนี้จะเป็นวันที่ดีถ้าได้ฟังเพลงนี้ตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มทำสิ่งใดๆในชีวิต ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะหลังจากที่ฟังเพลงเพิ่งรู้วนไปกันแล้วนะคะนี่ก็มาฟังเพลงนี้ต่อได้เลยก็คือไม่ไกลหัวใจ ฟังพร้อมกับดูซีรีส์ไปด้วยนะทุกคนรถ ขอสารภาพเลยว่ารถยังไม่ได้ดูพินัยกรรมกามเทพ2 EP สุดท้ายก็คือ EP 9 EP 10 คือยังไม่รู้ตอนจบว่าเป็นยังไงคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเออรถจะดูไปเลยดีไหมใน Disney Plus Hotstar หรือว่าจะรอดูพร้อมกับคนอื่นๆในทาง GMM 25 ดีไหมอะไรเงี้ยตอนจบอะรถกำลังคิดอยู่เพราะว่า คือเหมือนอยากดูอีกรอบอะอยากที่จะเดินทางไปกับกรแล้วก็สุวินอีกรอบนึงแล้วก็มารู้ตอนจบอย่างเงี้ย ทางทีวีอะไรเงี้ยอีกทีนึงอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็คิดอย่างนั้นส่วนเพลงนี้ถามว่าจะทำcover ไหมไม่มีใครถามหรอกเราถามตัวเองถามว่าจะทำ cover ไหมก็ คิดว่าน่าจะได้ทำนะทุกคนแต่ว่า ยังคิดอยู่ว่าจะร้องเป็นเวอร์ไทยเลยไหมหรือว่าจะลองแต่งเป็นเวอร์จีนดูแต่เรารู้สึกเพลงนี้ น่าจะแต่งเป็นภาษาจีนยากอยู่ <laughs> เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนื้อเพลงก็ดีอยู่แล้วเนื้อหาเพลงก็มีความแบบสดใสอยู่แล้วอ่ะ ก็อยากจะร้องเป็นเพลงไทยเหมือนกันนะร้องเป็นเวอร์ชันนี้ไปเลยไม่ต้องแบบเปลี่ยนเป็นแปลเนื้อเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคิดเห็นว่ายังไงดีคะ ถ้าเราจะ cover จะ cover เป็นแบบเวอร์ชันต้นฉบับไปเลยหรือว่าจะ cover เป็นเวอร์ชันภาษาจีนดี ได้ๆคือเพลงนี้ก็คือฟังได้ทุกวันเลยทุกคนฟังแล้ว happy แน่นอนนะคะช่วยกันฟังวนไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย